ดูพี่น้องลูกปลาดุกนะครับลูกปลาดุก นี่ หลายตัวแล้วนั่นด้วยนั่นด้วย นี่ ลูกปลาดุกนะครับผม เยอะเลย โอ้นี่ หลายตัวเลยครับ ในแอ่งน้ำเล็กๆเองนะครับผม ก็คืนนี้นะครับก็ มาเป็นพลานส่องปลาส่องกบกันนะครับผม ก็มากัน 2-3 คนนะครับก็มา cover กันนะครับ โอเคไปเดี๋ยวไปดูกัน
ผมไม่ได้เศร้า
ดูพี่น้อง
ไม่นะเดี๋ยวนะ
ตากบนะครับตากบมองเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมซูมให้ดู นั่งอยู่บนก้อนหินนั่นตัวหนึ่ง นะครับอยู่บนนั้นอีกตัวหนึ่ง ในป่าอีกตัวหนึ่ง3ตัวนะครับโอ้มองยากหน่อย นะครับผมก็เดี๋ยวรอนายพรานลงไป นายพรานลงไปแล้วนะครับผม ไม่รู้ว่ามันจะคุ้นไหมนะครับ3ตัวเลยอยู่ติดๆกันนะครับผม นะ วับ1ตัว ได้แล้ว1ตัวนะครับ กบคลองนะครับพี่น้องกบคลอง กิโลละ300 บาทนะครับผมได้แล้ว นะครับ1ตัว อยู่ติดๆกันเลยนะครับดูพี่น้องไม่วิ่งเลยไม่หนีเลย
โดดก่อน
เอ้าโดดแล้วนะครับวิ่งแล้ว
ไม่ว่ายน้ำไปนะ
ยังเหลือไอ้ในป่าอีกตัวนึงไอ้ตัวเมื่อกี้นี่โดดซะก่อนนะครับผม มันมองยากนะครับเดี๋ยว ให้นายพรานขึ้นมาก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกทีนึงครับผม โอ้ดูพี่น้องงู ใหญ่โตเลย
สามันเราเรียกกอง
มองเห็นไหมครับผมไม่กล้าเข้าใกล้นะครับผมไอ อะไรอะเหลืองดำอะนั่นนะ ดูยาวเลยพี่น้อง โอ้ ใหญ่โตเลย โอ้ดูพี่น้อง นี่ เป็นไอ้งูปล้องทองนะครับโอ้ผมถอยดีกว่า เดี๋ยวนะครับผมไปก่อน ไปพี่น้องไปก่อน เจองูแล้วถอยก่อนดีกว่า โอ้ เสียวเสียว นี่มันชอบอยู่ริมคลองแบบนี้ครับพี่น้อง มาส่องกบนะครับเจองู พี่น้องมาดูแป๊บเดียวนะครับครึ่งชั่วโมงได้ประมาณกิโลนึงแล้วนะครับผม
เกือบนี่เกือบสองแล้ว
เกือบ2 กิโลแล้วนะครับผมกบคลองนะครับกิโล200-300นะครับผม นี่ต้องขอไปด้วยนะครับคนที่ไม่กินนะครับผม นี่นะครับก็ภาคใต้นี่อุดมสมบูรณ์นะครับผม อุดมสมบูรณ์ลงมาไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับริมคลองได้เกือบ2กิโลแล้วนะครับผม ที่บ้านผมนี่ขายกิโลละ300นะครับ เป็นกบคลองนะครับผม โอเคไปกันต่อ นี่นะครับพี่น้องก็ผลงานคืนนี้นะครับก็ได้ประมาณ3โลได้นะครับ3กิโล นี่ กบนะครับเป็นกบคลองนะครับผม ก็ เครื่องมือนะครับก็ใช้เป็นฉมวกนะครับผม นี่เราก็ลงข้างคลองนะครับ ตัวใหญ่ๆนะครับผมเป็น กบคลองหรือว่าเป็นกบเขานะครับ นี่หากินยากแล้วนะครับผม ก็ กิโลละ208 300ประมาณนั้นนะครับผม โอเคนะครับ นะครับก็ได้แล้วนะครับพี่น้องก็ประมาณ2กิโลกว่าเกือบ3กิโลไปนะครับผม ก็ประมาณ เดินหาแล้วรวมๆแล้วก็ประมาณ40นาทีนะครับผมก็โอเคนะครับก็ มาถ่ายให้พี่น้องได้ดูกันนะครับผมก็วิถีชีวิตทหารพรานนะครับหลังจาก ว่างเว้นจากภารกิจนะครับก็ผมก็ออกแผนนะครับก็หยุดหน่วยนะครับก็พอดีมาอยู่ ใกล้ๆกับคลองนะครับผมก็บังเอิญไปเจอกบตัวหนึ่งนะครับก็เลยเดินดูนะครับยิ่งเดินดูยิ่งเจอนะครับเลยก็เลยไปเอาฉมวกมานะครับผม ฝากให้น้องไปเอาฉมวกมาให้นะครับก็ มาหากบนะครับก็ หนักพอสมควรนะครับก็ได้มือใหญ่เลยนะครับผมก็โอเคนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวมีคลิปอะไรดีๆนะครับก็ผมจะมาอัปเดตให้พี่น้องได้ดูได้ชมกันนะครับผมก็ ก่อนอื่นก็ต้อง ฝากพี่น้องคนที่ยังไม่ติดตามนะครับก็ ฝากกดติดตามให้เป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับผมโอเคนะครับผมก็ต้องขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ